ติดแผ่นคอมโพสิตแลวก็ติดแก้วใหญ่ขนาดทุกคนคือว่าลาบสบายดีและสวัสดีกันเบริร์สุขุขสุขคนตอนนี้ปลาเมนไท่กัอยู่ที่เขตบ้านเวียงเจริญทุกคน นี่ก็เป็นถนนเส้นเวียงเจริญเนาะออกไปฮะออกไปทางนิกาสิบออกไปสอดสู่ถนนไกลสอนพมิหารทุกคนถ้าออกไปทางด่านล่าง่ากาสิออกไปตัดกับถนนกำแพงเมืองเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศว้นเสาอยู่ที่ถนนบ้านเวียงเจริญทุกคนวันนี้เ้าม่นไสก้กะ ม,มื่อนี้เบาแม่นไส้ก็สิพาทุกคนมาเบิงนคนรหลวงเวียงจันทน์อีกเนาะม,นมื้อนี้เบาแม่นไส้ก็สิพาทุกคนไปเบิงตึกที่สูงที่สุดในคนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือตึกรงแหมราชวงศ์พาษาเนาะมื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิงว่าเขาเจ้าก่อสร้สางฮอดไสแล้วเนาะ พาทุกคนเป็นสภาพบรรยากาศบรรยากาศของนครหลวงเวียงจันทน์ในบรรยากาศวันเสาร์คือวันนี้ทุกคนจากถนนแห่งนี้ไปสู่เขตคนพระเนาออกไปสู่หงแหมลราชวงศ์ภาษาเนาะทุกคนวันนี้วันเสาร์กัททิวารถกับสี่อนคางลาไลนแน่เนาะเพราะว่ายังเป็นเหมือทีิวา หลายล,าย,ลายห่างห่านกันยังเปิดแต่ว่าถ้าเป็นวันทิศจะเงียบสําหรับนครหลวงเวียงจันทร์เพราะว่าหลายล,าย,ล,าย,ลายห่านกับมกัมกสิบมักสิบปตวันทิศเนาะทุกคน เป็นไฟแดงไฟแดงพ่นเข่งทุกคนเสื่อมต่อกับป่านพ่น,พนเน่าอเนาะหรือว่าหลายๆคนเอืินกันว่าซีแยกลาวอเมริกาเพราะว่าจะมีวิทยาลัยลาวอเมริกาอยู่ในทุกคนมือนีกาถือว่าอากาศห่อนร้ายทุกคนอากาศประมาณ3 7องศาเนาะตอนนี้ ตอนนี้ก็มีหลายๆโครงการที่ว่าอยู่เวี่ยงจันทร,ร์กำลังก่อสร้างถนนเสร็จนี้ก็เป็นถนนไกลซ้อนพรมิหารซึ่งว่าถนนเสร็จนี้ก็สิมีห้างหา้านบริษัทต,ต่างๆเนาะอยู่สองทา,างข้างบนขางร้าย เป็นถนนซ้ายลับในการเดินทางเขาเมืองเขาสู่ใจกลางเศรษฐกิจของเวียงจันทร์ในเขตนี้ก็สิเป็นเขตบ่านพ้นพะเน่าทุกคนบ่านพ้นพะเน่าก็ะสีเชื่อมต่อกับป่านจอมมันี่ เสื่อมต่อครับน้องเนียงเสื่อมต่อครับคนเข่งเนาะทุกคนสำหรับในเขตบ้านต้นพะเนานี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในถนนเส้นนี้ คามมนไส่กะห่างหายจากการถ่ายนคนรหลวงเวียงจันทร์ให้ทุกคนได้ส้มประมาณสีหาวันเลยคือว่ามีเบียบมีพลาะเนาะก,ก็เลยบางๆไปทุกคน <S <S นี่กระิเป็นสะพานล้อยเนาะสะพานแห่งแหลกของนคนรหลวงเวียงจันทร์คือว่า ของเลาวเลยเป็นสะพานสาธารณะสายเมื่อที่เยาเห็นนี่ก็จะเป็นห้องเฮียนหมตน้นหมปลายมัทยมเนาะทุกคนเป็นหงเฮียนเวียงจันฮหาหนอยนี่ทั้งหนาของเขาก็จะเป็นตึก ฮองแฮมลาสวงพลาซาซึ่งเป็นฮองแฮมซึ่งว่าเป็นฮองแฮมหาดาวทุกคนซึ่งว่าตอนนี้ก็มีการบุญเขียวในการก่อสร้สางเพื่อให้ท่านกับการจัดกองประสมสุดยอดอาเซียนในถ่ายปีนี่ทุกคนเดี๋ยวฮอรสิพาทุกคนมาเบิง่งว่าตอนนี้เขาเจะก่อสร้สางหอดไซด์แลลวเนาะ ตอนนี้เข้าจะเป้าทั้งหนาออกเบิดแล้วเนาะบวอนนี้ก็สิเป็นซ้มแยกทางเขาไปสู่บ้านจอมมันี่ทุกคนและสำหรับตึกโรงแฮมลาดสวงภาษาแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ในเขตบ้านจอมมันี่เนาะทุกคน นอตอนนี้เขาเจะก,กำลังขุนเขียวในการก่อสร้สางติดแผ่นคอมโพสิตแล้วก็ติดแก้วใหญ่ขนาดทุกคนคือว่าใหญ่ขนาดเนาะคือว่าใส่ทึ่นมหาศาลเลยในการก่อสร้สางลาสวงพราษา ย่อสิพาทุกคนเขาไปเบิ่งทางขางของโครงการก่อสร้สางเนาะทุกคน คือว่าอว่าใหญ่ขนาดทุกคนถือว่าใส่ทื่นมหาศาลเลยเนาะสำหรับการก่อสร้างตึกแห่งนี้มีความสูงหล่อย38เมตรมี30ชหาสันทุกคนซึ่งว่าตั้งอยู่ถนนไกลซ้อนพรมิหารเนาะซึ่งว่าเพิ่นจะมีกำหนด เปิดละกาห้องหับกองปรชสมสุดหยอดอาเซียนในถ่ายปีนี้ทุกคนปี2 0ง4นี่สเนาะสำหรับอาคารแห่งนี้ก็ถือว่ามีการก่อสร้างกันมาเนื่องจากมีปัญหาในการก่อสร้างก็เลยเหตุให้การก่อสร้างศักษสเนาะถือว่าการก่อสร้างปีนี้ก็เป็นปีที่สิบที่ว่ามีการก่อสร้างเนาะถือว่า,า,รราเขาะเจะยุดในการก่อสร้างไปตั้ง4ีาปีเลยทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาดำเนินการก่อสร้สางอีกเนาะทั้งขางกบซิมีตึกอาคารตาลีเนาะทุกคนตึกอาคารขายเครื่องก่อสร้สางเป็นกระเบื้องเดี๋ยวเขาไปเบิ่งโครงการด่านในเบิ่งทุกคนว่า,าเอขาจาะก่อสร้างไปหอดไซนะ้อะ ใหญ่ขนาดทุกคนว้าวทุกคนใส่คนงานมหาสาร สำหรับตึกแห่งนี้ก็สิมีทั้งอาคารสำนักงานแล้วก็สิมีทั้งห้างแล้วก็จะเป็นทั้งคอนโดอาพาร์ตเมนต์รอนช้อปปิ้งเนาะมีหลายอย่าง่นี้โครงแฮมจับหาดาวก็ประชุมจัดงานเลี้ยงต่างๆทุกคนสำหรับตึกแห่งนี้เนาะภาวา่าั สางสำเร็จคือว่าเพิ่นจะมีกำหนดนำใส่อยู่ถ่ายปีนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งอีกมุมดดาลังเนาะ คือว่าอาคารแห่งนี้ก็ที่เป็นอาคารทีว่ามีความยิ่งใหญ่ละก็อลังการที่สุดเนาะในนครหลวงวินทร์หรือว่าประเทศลาวเนาะเราอาจจะเห็นอยู่บอ่อแก้วเนาะทีว่ามีโครงการก่อสร้างตึกหลายแต่ว่าจากทีว่าเบาเมนไส้เบิ่งนี่นาจะอยู่นี่เนาะนาจะเป็นโครงการทีว่าสร้างตึกทีว่า ตึกนี้หนาะจะใหญ่ที่สุดเนาะในประเทศลาวเลยด้วยจำนวนหองลวกา็เป็นตึกทิวาใหญ่เนาะตอนนี้ก็มีคนงานที่วาทำการก่อสร้างหลายหลายหนาทีเนาะทุกคนบอกว่าสิเป็นการปรับหนาดินหรือว่าเป็นการก่อสร้าง หลๆเหลียกมีพนักง,งานระดับ2องสามล่อยอคนเลยเนาะเห็ดเหลียกอยูน่นอกทุกคนนี่กับเป็นทางด่านลังของโครงการตัวใหญ่ขนาดก็สิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้การพามาเบิงการก่อสร้างตึกแห่งนี้เนาะ ถ้าผู้ใด้มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซั b สไคร b e เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการถ่ายคลิปในการส้างสันสิ่งดีๆให้ทุกคนได้เบ่งได้ส้มกันทุกคนและตอนนี้เบาแม่นไส้ก็ต้องขอก่าวคำว่าขอบใจและกากสบายดีกันเบิดสุขุสุขคนบ๊ายบาย